ด่วนอนุวัตจัดให้แจ้งข่าวดี รัฐบาลยืนยันแล้ว เตรียมแจกเงินรอบ 2 ทันที หลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จ ได้คนละกี่บาท และได้ทุกคนไหมฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินล่าสุดประจำวันนี้นะครับ ก็คือล่าสุดนะครับ คุณอนุวัฒน์ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวประชาชน ถึงความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นะครับ โดยเขาบอกว่าวันที่ 10 เดือน 2 ปี 2569 เอกนิติยืนยัน ตั้งรัฐบาลเสร็จ เดินหน้าคนละครึ่งพลัสต่อได้เลย ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเลือกตั้งครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยของท่านนายกอนุทินชนะเลือกตั้ง และได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ ท่านเอกนิติรองนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาประกาศยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่า ตั้งรัฐบาลเสร็จเมื่อไหร่ จะเดินหน้าแจกคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ต่อทันทีครับ โดยเบื้องต้นนะครับ โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 รายเก่า ที่เคยได้สิทธิ์ในโครงการเฟส 1 ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แค่รอกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังเท่านั้น ส่วนรายใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเลย จะต้องไปรอลงทะเบียนที่แอปเป๋าตังนะครับ ส่วนลงทะเบียนตอนไหนนั้น ให้รอฟังประกาศอย่างเป็นทางการ จากทางรัฐบาลอีกครั้งครับ โดยคาดว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นี้ จะแจกอยู่ที่ประมาณคนละ 2,000 ถึง 2,400 บาทครับสำหรับใครที่รอลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟส 2 อยู่ในตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ หากตั้งรัฐบาลสำเร็จ และรัฐบาลประกาศวันเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เดี๋ยวลุงพันธ์จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดต ให้ได้รับทราบกันทันทีเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ